หน้าที่ 88 นะครับ ให้แสดงวิธีการหาผลคูณนะครับ โจทย์ให้ทศนิยมมาคูณกันนะครับ เราจะต้องทำการแสดงวิธีการหาผลคูณ การหาผลคูณ วิธีแรกที่เราจะใช้ก็คือ เราจะทำการเปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วน แล้วลองเอามาทำการคูณกันดูนะครับ แล้วก็หาคำตอบครับ ดังนั้นวิธีการคูณของแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้านี้ก็คือใช้เรื่องของการแปลงให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน แล้วจึงทำการคูณแล้วแปลงกลับเป็นทศนิยม โอเคนะครับ จากนั้นมาดูในข้อที่ 1 นะครับ 0.7 คูณด้วย 0.6 ถ้าเราจะใช้วิธีการแปลงให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน 0.7 มันจะได้เศษ7ส่วน10นะครับ และ 0.6 จะได้เศษ6ส่วน10 ทันเนาะ อันนี้คือหลักส่วน 10 อันนี้คือหลักส่วน 10 นะครับ มันก็เป็นส่วนนะครับ เศษและส่วนครับ ก็เป็นส่วน 10 ส่วน 10 6 กับ 7 นะครับ 7 กับ 6 ก็จะได้อย่างนี้ครับ ทีนี้การคูณในส่วนของเศษส่วนก็คือ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน 7 6 คูณกัน 10 10 คูณกันครับ 7 คูณ 6 ได้ 42 นะครับ และขอเขียนเป็นสีแดงสลับดีกว่าเนาะ ได้ 42 และส่วนคือ 10 คูณ 10 ก็จะได้ 100 ดังนั้นเมื่อเราทำการแปลงกลับครับ 42 ส่วน 100 นะครับ เศษ 42 ส่วน 100 ก็คือไล่ทศนิยมไปข้างหน้า 2 ตำแหน่งให้เท่ากับเลข 0 2 ตัว ฉะนั้นตอนแรกอยู่ตรงนี้ครับ จุดอยู่ตรงนี้ครับ 1 และ 2 จุดจะมาอยู่ข้างหน้า 4 ครับ จะกลายเป็น 0.42 นะครับ หรือว่าเราคิดว่าลักษณะของส่วนร้อยก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่ง หลักส่วน 10 และถัดไปก็คือหลักส่วนร้อยต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทำ 42 ให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ หรือไล่จุดไปก็ได้ครับ ไปข้างหน้า ไปทางซ้ายนะครับ 1 และ 2 เท่ากับจำนวน 0 นะครับ จุดจะมาอยู่ข้างหน้านี้ ก็คือได้อย่างนี้นะครับ 0.42 ครับ ตอบ 0.42 ข้อที่ 2 ครับ แปลงให้อยู่ในรูปของเศษส่วนครับ เราก็ทำให้ 1.4 นี้เป็นรูปของเศษส่วนก็คือเอา 1 เอา 4 มาเลยครับ ก็เขียน 1 กับ 4 ไม่ต้องเอาจุดมา ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 1 ตำแหน่งก็คือหลักส่วน 10 ครับ ก็คือส่วนด้วย 10 นั่นเองครับ คูณก็คูณเหมือนเดิมครับ แล้วก็อะไรครับ เราเห็นเลข 09 ก็คือ 09 หรือว่าเลข 9 นั่นแหละ มันคือทศนิยมตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือหลักส่วน 10 ครับ ได้อะไรครับ 14 คูณ 9 ได้ 126 ครับ ครูแอบกดเครื่องคิดเลขนะครับ มันก็เลยเร็วนิดนึงครับ 126 ส่วนด้วย 100 นะครับ 10 คูณ 10 ได้ 100 ทำยังไงนะครับ หลักส่วน 100 เลื่อนจุดมา 2.12 ก็จะเป็น 1.26 เขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะครับ 1.26 ครับ เรียบร้อยครับ ไปที่ข้อที่ 3 กัน ทำก่อนเลยไหม ทำได้ไหมครับ 5.1 ก็เอามาครับ 5 กับ 1 ทศนิยมมันกี่ตำแหน่งครับ 1 ตำแหน่งก็คือส่วน 10 ครับ ถ้า 2 ตำแหน่งก็ส่วน 100 นะครับ 1 ก็จำเอาไว้มีเลข 0 1 ตัว ถ้ายม 2 ตำแหน่งก็มีเลข 0 นะครับ ตัวส่วนนะครับ มีเลข 0 2 ตัว อันนี้มีตำแหน่งเดียวนะครับ 1 ตัวนะครับ ทำอะไรต่อครับ คูณ เอาตามโจทย์ครับ 074 ก็คือ 74 นะครับ 0 เอาออกไปก่อนนะครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ส่วนด้วย 100 ที่มัน เพราะมันมีเลข 0 อยู่ 2 ตัวครับ 51 คูณ 74 ได้ 3,774 10 คูณ 100 ได้ 1,000 1,000 มี 0 3 ตัว เราเลื่อนจุดมา 1 2 3 จุดจะอยู่ตรงข้างหลัง 3 นะครับ ก็จะได้อะไรครับ 3.774 ก็ได้อย่างนี้ครับ 3.774 ครับ มาดูข้อที่ 4 ครับ 0.3 เป็นอะไรครับ 0.3 เป็น 3 ส่วน 10 10.8 ได้ 10.8 ก็ 108 มาเลยครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็นี่ครับ มันจะเป็นร้อยเป็นพันอะไรก็ช่าง ทศนิยมมันแค่ 1 ตำแหน่งมันจะคูณด้วย มันจะเป็นส่วน 10 นะครับ ต่อมาเอาเศษคูณเศษก็คือ 3 คูณ 108 ครับ ได้ 324 ส่วนคูณส่วนก็คือ 100 นะครับ ก็เกิดจาก 10 คูณ 10 ครับ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งนะ 1 2 ฉะนั้นจุดจะอยู่ตรงหลัง 3 ครับ เท่ากับ 3.24 ครับ 3.24 ครับ มาดูข้อที่ 5 0.65 จะกลายเป็นอะไรครับ 65 ครับ ส่วนเท่าไหร่ 2 ตำแหน่งก็จำง่ายๆ เลข 0 2 ตัวครับ เป็น 100 คูณด้วย 0.2 ก็คือเอา 2 มาเลยครับ เอาจุดออกไปนะครับ เอา 2 มา 1 ตำแหน่งก็เลข 0 1 ตัวก็คือ 10 นั่นเองครับ แล้วเราคูณกันเข้าไปครับ 65 คูณ 2 130 ครับ 100 คูณ 10 ได้ 1,000 ครับ 1,000 มี 0 3 ตัว ฉะนั้นเลื่อนจุดไป 3 ครั้ง 1 2 และ 3 จุดจะอยู่ข้างหน้านี้ครับ เป็น 0.130 นะครับ 0.130 ครับ ข้อที่ 6 ครับ 7.02 กลายเป็น 702 เอามาเลยครับ ไม่ต้องใส่จุด แล้วก็ส่วนด้วยทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ก็ส่วนด้วย 100 เพราะ 100 มี 0 อยู่ 2 ตัวเท่ากับทศนิยมนะครับ คูณด้วย 12.8 ก็คือเอามาเลยครับ 128 เอาจุดออกไป แล้วเปลี่ยนเป็นตัวส่วนแทน ส่วนด้วย 10 นะครับ ทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียว 702 ครับ คูณด้วย 128 ได้ 89856 ครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่งครับ 89856 ถูกต้องครับ ทีนี้ส่วนครับ ส่วนด้วย 1,000 ครับ 100 มี 0 2 ตัว 10 มี 0 1 ตัวได้ 1,000 ทีนี้ 1,000 มี 0 3 ตัวก็ต้องย้ายมานะครับ 1 2 3 ครับ จุดจะอยู่ข้างหน้า 8 นะครับ ข้างหลัง 9 ข้างหลัง 9 ข้างหน้า 8 ใช่ไหม นี่ได้อย่างนี้ ตอบได้แล้วครับ 8 9.8 5 6 ครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับหน้านี้ครับ